คนตอนนี้อยู่กับผมกิต Figaro Man ครับ และผมจะพาเพื่อนๆมาชมรู้จักสมาชิกท่านหนึ่ง เขาบอกว่าสาวๆด้วยนะนะฮะ มาดูว่าเหตุผลทำไม ถึงชอบ Figaro นะครับเดี๋ยวผมวันนี้ผมจะถามว่า ห้า เหตุผลในการชอบ Nissan Figaro และเป็นสมาชิกมายาวนานเนี่ยคืออะไรบ้างไปรอชมกันครับ สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับผมกิต Figaro Man ครับและอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักนะครับสาวสวยท่านหนึ่งซึ่งเป็นสมาชิกของ Figaro Club Asia ของเราและวันนี้ผมจะพามาทำความรู้จักว่าทำไมเนี่ยห้าเหตุผลนะครับถึงต้องเลือกใช้ Nissan Figaro ครับคุณชมพู่ครับวันนี้ครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าคุณชมพู่นะครับ
ค่ะ
อ่าคุณชมพู่ตอนนี้เป็นใครอะไรเอ่ยแล้วลองแนะนำตัวเองหน่อย ทำอะไรอยู่บอกได้ไหมหรือว่า
อ๋อจริงก็ทำงานอยู่บริษัทไฟแนนซ์ค่ะค่ะค่ะ
ครับ อ๋อครับผมครับ แล้วคุณชมพู่เนี่ยนะครับ เห็นสวยๆแบบนี้ทำไมถึงมาเลือกใช้ห้าเหตุผลของ ถึงต้องใช้ Nissan Figaro ครับ
คือย้อนไปเมื่อเก้าปีที่แล้วคือจริงๆได้รถคันนี้มาเก้าปีละ
อ่าครับ เก้าปีแล้วครับ
ก็ใช่ย้อนไปเมื่อเก้าปีที่แล้วเนี่ย
Wow.
ครับ
เคยเห็นรถคันนี้ขับบนถนน
อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าคือทันทีที่เห็นเลยอ่ะคือ
ครับ
ต้องมีอ่ะเออน้องเขาน่ารักอ่ะน้องเขาน่ารักมากอย่างแรกคือน้องเขาน่ารัก
อ๋อของมันต้องมี <laughs> น้องเขาน่ารักนะครับอันนี้คือเหตุผลที่หนึ่ง อ่าหนึ่งน่ารักนะครับ
ค่ะ
อ่าอันดับที่สองครับ
ค่ะ อันดับที่สองคือพอรู้พอเห็นน้องเขาน่ารักแล้วใช่ไหมก็เลยแบบเอ๊ะเขาคือรถอะไร
ครับ อืมเข้าไปศึกษาหน่อยอ่าไปศึกษาข้อมูล
ก็ไปหาข้อมูลเอากลายเป็นว่าไปศึกษาข้อมูลปุ๊บเอ้ย
ครับ
rare item สองหมื่นคันใน้โลกอีก
โอ โอ้โหครับ
ก็เลยแบบ เอ้ย
สองหมื่นคันนะครับ
ก็เลย
แล้วพอทราบไหมว่าสองหมื่นคันที่เขาผลิตเนี่ยปีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ารู้ไหมว่าในประเทศไทยมีประมาณกี่คัน
ตอนนั้นไม่รู้เลยใช่ตอนนั้นไม่รู้
ตอนนั้นไม่รู้นะครับแล้วตอนนี้พอทราบยัง
ตอนนี้ทราบแล้วว่ามันมีน้อยมาก <laughs> ค่ะ
แต่ ตอนนี้มีน้อยมากตอนนี้นะฮะก็ในข้อมูลของขนส่งนะครับมีประมาณสามร้อยคันนะครับซึ่งคุณชมพู่เป็นคนที่แรสุดๆหนึ่งในสามร้อยนั่นด้วยนะฮะที่ใช้
อืม อืม
Figaro ครับผมอ่าอันดับที่สามครับเหตุผลนะครับ
ข้อสามก็คือ พอไปศึกษาว่ามีสองหมื่นคันแล้วใช่ไหมก็เข้าไปดูในรายละเอียดรถเขาว่าแบบ
ครับ ครับ
detail เขาเป็นยังไงบ้างปรากฏว่า
ครับ
เขาเป็นเกียร์ออโต้พวงมาลัยไฟฟ้าพวงมาลัย
อ๋อ ครับ
power
ครับ
เครื่องเทอร์โบอีก
เครื่องเทอร์โบ
กระจกไฟฟ้าด้วยก็เลยแบบเฮ้ย
อืม
เราคือจริงๆชมพู่เป็นคนขับเกียร์กระปุกไม่เป็น
ครับ อ่าครับ
เราเป็นคนชอบรถวินเทจอยู่แล้ว
ครับ
แต่พอมันมันก็จะขัดแย้งกันเพราะว่ารถวินเทจส่วนใหญ่มันเกียร์กระปุกใช่ไหมคะ
อื ม ครับครับ
พอมาเจออันนี้เอาวินเทจด้วย
ครับ
เกียร์ออโต้ด้วย
ครับ
ก็เลยอ้าว ก็ยิ่งตอบโจทย์เข้าไปใหญ่เลยค่ะ
อ่า ถือว่าตอบโจทย์เลยนะ
ใช่ใช่ใช่
นะครับอ่าแล้วก็อีกข้อหนึ่งข้อถัดไปข้อที่เท่าไหร่เลยนะ
ข้อที่สี่
อ่าข้อที่สี่นะครับข้อที่สี่อ่ะทำไมถึงชอบ
ข้อที่สี่
Figaro และเลือกซื้อครับ
อ๋อ Figaro เนี่ยเท่าที่ศึกษามันเขามีหลายสีน้องเขามีหลายสี
ครับ อ่าอ่า ครับ
ตามเอ่อเขาเรียกฤดูกาลของญี่ปุ่นใช่
อ่าฤดู Four Season นะฮะของญี่ปุ่นนะครับ
ไหม ใช่แต่คราวเนี้ยด้วยความที่ชมพู่เกิดวันพุธวันพุธสีเขียว
ครับ ครับ อ๋อ
ก็เลย ยังไงตอนหารถก็คือโฟกัสที่ตอนนั้นยังไม่รู้จักคุณกิต
ครับ อ่าครับครับ
ก็หาแบบตามตลาดทั่วไปก็เลยโฟกัสที่ว่าจะต้องหาน้องสีเขียวให้ได้
ครับครับ ครับ โอ้โห
อ่า
ตอบโจทย์อีก ถ้าคนเกิดวันเสาร์ก็ไม่มีสีดำนะฮะ
<laughs> ไม่มีสีต้องให้คุณกิตเปลี่ยนสีรถให้แล้วถ้างั้น
อ่า และข้อสุดท้ายนะครับ ข้อนี้สำคัญสุด มันคืออะไรฮะ
ข้อสุดท้ายก็คือ
ครับ
ด้วยเหตุผลทุกอย่างที่พูดมาเมื่อกี้
ทั้งหมดทั้งมวลครับ
ทั้งหมดทั้งมวลก็คือ
ครับ
ของมันต้องมี
ของมันต้องมี โอ้โห อันนี้ตอบตรงใจนะครับ
ของมันต้องมีค่ะ
ครับผมก็ขอขอบคุณคุณชมพู่มากนะครับ
ค่ะ
ที่วันนี้มารับรถกับเรา แล้วก็อธิบาย ห้า เหตุผลให้เพื่อนๆที่กำลังสนใจ Nissan Figaro และอยากมาเป็นสมาชิกกับเรา Figaro Club Asia ทั้ง ห้า เหตุผลคงจะเพียงพอนะครับในการเลือกซื้อ Nissan Figaro นะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณชมพู่มากนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ก็จะมี เปลี่ยนซีลท้ายเครื่อง ซีลท้ายเครื่องที่ต้องยกเกียร์ลงมาครับที่ให้ให้ดูนะครับ หนึ่งอันแล้วก็มีซีลเพลาขับซ้ายขวา แล้วก็ต้องเปลี่ยนน้ำมันเกียร์เพราะว่าเราต้องยกเกียร์ลงมาทำแล้วก็ซีลกาวประเก็นอ่างน้ำมันเครื่องเปลี่ยนซีลวงเดือนน้ำมันล้างเครื่องล้างช่วงล่างครับอันนี้ก็ตัวนี้ทั้งหมดนะฮะแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องไส้กรองท่อน้ำใต้เทอร์โบรั่วเปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำเปลี่ยนหัวเทียนแล้วก็สวิตช์กระจกประตูหน้าขวา
ค่ะ อ๋อขอลองดูหน่อย
มันเป็นยังไงนะครับ อ่าลองดูครับ เปลี่ยนอันนี้ ดีขึ้นไหมวิ่งแล้วไม่ที่ว่าขึ้นลงเองใช่ไหมครับ
อ่า ใช
เปลี่ยนตัว่นี้ให้ อยากดูของเก่าไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> ครับผม